วิบวับแล้วครับวิบวับแล้วครับเฮ้ยเป็นแบบวิบวับแบบกลมๆด้วยสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเปิดการ์ด Dragon Ball Z ของโอเดนย่าขนมเก่าแก่นะฮะก็โชคดีครับรอบนี้นะฮะมีขนมโอเดนย่าเข้ามาในเซเว่นสาขาใกล้ๆบ้านนี่นะฮะ นะซองละ20 บาทนะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมได้มาแค่3ซองมั้งตอนที่ว่าทำคลิปครั้งที่แล้วอ่ะแล้วก็ไม่เจออีกเลย คือแบบโอ้โหอะไรวะนะครับก็คือตอนนั้นต้องบอกเลยว่า ไม่เอาละไม่สะสมละอะไรเงี้ยนะครับไม่หาด้วยนะฮะแต่ว่ารอบนี้นะครับก็สาขาใกล้บ้านครับมีขนมเข้ามาพอดีนะฮะในวันนั้นก็กำลังจะเดินไปซื้อของอะไรเงี้ยแหละนะฮะแล้วก็เจอเฮ้ย ก็เลยซื้อเลยนะครับตอนแรกเขามีอยู่หลายแพ็คเลยแต่ว่าน้องเขาบอกว่าได้แค่คนละ3ซองนะครับ3ซอง3ซองอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ อ่ะ3ซองก็3ซองคือตอนแรกก็ขอเขาแบบว่า กด2รอบได้ไหมอะไรเงี้ยนะฮะก็คือกดแล้วบินนึงกดอีกทีได้ไหมอะไรเงี้ยคือน้องเขาก็ไม่อนุญาตนะครับเพราะว่าบอกว่าเป็นตามกฎนะครับโอเคตามกฎก็ตามกฎอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ทิ้งสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ30นาทีหรือ1ชั่วโมงเนี่ยกลับมาซื้อใหม่นะฮะผมก็โอเคอ่ะก็วันนั้นเดินทั้งวันเลยนะครับเนี่ยได้มาประมาณ10กว่าซองนะครับอันนี้เปิดไปบ้างแล้วนะครับอันนี้เปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะครับซองการ์ดรอบนี้นะครับก็จะเป็นโทนสีเงินเป็นฟอยล์นะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเฉพาะ8แบบนี้หรือเปล่านะฮะก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเบจิโต้นะครับโกคูกับเบจิต้าเนี่ยใส่ต้มหูของท่านไคโอชินนะฮะแล้วก็รวมร่างกันนะครับถัดมาอันนี้ก็จะเป็นทรงโกคูนะฮะแล้วก็อันนี้เบจิต้าหรือป๋าเบนะครับอันนี้คล้ายๆตอนที่ว่าระเบิดร่างหรือเปล่าวะไม่น่าใช่อ่ะนะแต่รูปแบบคล้ายๆกันนะครับส่วนอันนี้ก็ทรงโกฮังนะครับลูกชายคนโตของทรงโกคูนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโกเทนคูดนะครับโกเทนคูดก็จะเป็นร่างรวมของไค โกเทนกับทรังนะครับโอเคแล้วก็หมายเลข17กับ18อยู่นะฮะแล้วก็ถัดมาครับก็จอมมารบูนะฮะหรือมาจินบูเนอะแล้วก็เซลล์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดจากซองเซลล์ก่อนนะฮะเรามาลุ้นพร้อมกันนะฮะว่าจะได้ใบอะไรกันบ้างนะจะได้เกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมว่าเกลือไม่เคยมีโชคกับเขานะฮะโอเค ชุดแรก ออกมาแล้ว เอาเฮ้ยอ๋อให้ลุ้นเอาเองครับเอาละมาละใบธรรมดาอีกด้านหนึ่งเฮ้ยอะไรอะทำไมเป็นแบบเนี้ย อันนี้คืออะไรประมาณว่าระดับการ์ดเหรอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคอันนี้เป็นโกคูตอนซูเปอร์ไซย่าร่าง3นะฮะ สองถัดมานะครับ เปิดออกมาแล้วนะฮะอันนี้ธรรมดาละปุ๊บทรงโกคูตอนซูเปอร์ไซย่านะครับสู้กับใครหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ละนะ อัดมาก็เป็นโกคูโอ้โหโกคู ครบทุกร่างบอกวันเนี้ย <laughs> โอเคต่อไปสองถัดมานะครับ เปิดออกมานี่ โอ้โหไม่วิบวับเลยอะนะฮะอันนี้ท่านคิบิโตะโอเคมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างนะผมก็เพิ่งสังเกตถัดมาครับ มาจินบูกับ บูร่างมารที่ว่า มันออกมาจากร่างอ้วนอะนะฮะโอเค ถัดมาครับเหมือนเล่นป๊อก8ป๊อก9เลยอ้าวอะไรวะเนี่ยซ้ำเหรอถัดมาครับ โกเทนนะฮะโอเคไม่มีวิบวับอะไรกับเขาเลยนะเฮ้ย โอเคครับถัดมานะครับ ไม่วิบวับอีกแล้วนะ ซ้ำแล้วหนึ่ง <laughs> ซ้ำละโอเคถัดมาครับมาจินบูอันนี้ เหมือนจะเป็นบูตอนเด็ก บูร่างแรกเลยมั้งน่าจะใช่คล้ายๆโอเคขอเลเซอร์บ้างเลเซอร์เลเซอร์ เฮ้ยวิบวับแล้วครับวิบวับแล้วครับเฮ้ยเป็นแบบวิบวับแบบกลมๆด้วยเอ้ย ตอนไหนเอ่ย ป๋าเบครับป๋าเบกับใคร อ๋อป๋าเบสู้กับทังครับตอนฝึก สวยสวยสวยอันนี้เป็นแบบเลเซอร์แบบกลมๆครับผมว่าแบบเนี้ยสวยดีนะ โอเคแบบนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยอีกใบหนึ่งครับปึ๊บ โกเทนคูดนะครับโอเคอย่างน้อยเราก็มีเลเซอร์แล้วนะฮะยิ้มได้ละซองถัดมานะครับเป็นรูปโกฮังนะเปิดข้างในกันครับ มาลุ้นกันโอ้ธรรมดาแล้วครับธรรมดา เฮ้ยเซลลครับโอเคได้เซลล์มา1ใบร่างแรกนะฮะส่วนอีกใบหนึ่งนะครับ <laughs> ซ้ำอีกแล้วนะฮะโอเคซ้ำใบที่2ถัดมาครับ ใครเอ่ยมาจินบูครับโอเคส่วนอีกใบหนึ่ง บูกับเบจิต้านะฮะอันนี้น่าจะตอนที่ว่าใกล้จบแล้วเพราะว่าเบจิต้าตายแล้วนะครับ ขอวิบวับหน่อยวิบวับวิบวับ ใบธรรมดาน่าจะซ้ำยังหมายเลข16ครับต่อมาครับปึ๊บอะไรเนี่ย อ๋อรูปแบบมันไม่เหมือนกันมั้งนะฮะโอเค ถัดมาครับ เฮ้ยวิบวับอีกแล้วครับวิบวับอีกแล้ววิบวับอีกแล้วโอ้โห yeah เฮ้ยใครเอ่ยโกเทนคูดตอนสู้กับมาจินบูนะฮะ โอเคได้มา2ใบละยิ้มละตอนนี้นะครับโอเคถัดมาครับ โกคูร่าง3ครับโอเคเอ๊ะอันนี้ซ้ำหรือเปล่าวะเหมือนจะยังไม่ซ้ำมั้งโอเค ถัดมานะครับ วิบวับหน่อยวิบวับหน่อย โกฮังครับตอนเป็นร่าง ultimate นะฮะแล้วก็ถัดมา ท่านไคโอชินฮะ ธรรมดาอีกแล้วนะ โกคูครับอันนี้น่าจะซ้ำละใบนี้น่าจะซ้ำนะถัดมาครับโอ้โหเฮ้ย โกเทนคูดมึงมาอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเปิดออกมาโอ้นึกว่าจะเลเซอร์ครับ อ่ะโกคูอีกแล้วนะฮะโกคูเยอะเหลือเกินเว้ย ใบนี้ล่ะไอ้นี่เยอะกว่า <laughs> โอ้ ว้าโอเคซองสุดท้ายแล้วนะครับลายเบจิโต้นะอันนี้ผมก็มีแค่แบบเดียวด้วยนะฮะซองนี้โอเคมาเปิดกันฮะ เบจิโต้ขอสวยๆนะขอสวยๆโอ้โหสวยมากเลยขาครับขาเอ้ยอันนี้ขาใครเอ่ย น่าจะเป็น ของทั้งนะครับทั้งตอนอนาคต มีชื่อแล้วนี่หว่า <laughs> อ้าวตอนเด็กครับนึกว่าทั้งอนาคตส่วนอีกใบหนึ่ง ทั้งเด็กครับโอเค จบส่วน3ซองนี้นะครับผมก็เปิดตอนแรกไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งจำไม่ได้ว่าได้ใบอะไรนะฮะอ๋อก็มีทั้งแล้วก็มาจินบูร่างมารโอเคซ้ำ แล้วก็ถัดมาครับจำได้ว่ามีเลเซอร์อยู่ใบหนึ่งนะฮะไม่รู้ซองไหน มีเซลล์โอเคเหมือนจะซ้ำละแล้วก็บูนะครับใบนี้น่าจะเป็นเลเซอร์ครับ ไม่ต้องลุ้นแล้วอ๋อ เป็นเซลล์ร่าง2ตอนที่สู้กับเบจิต้านะฮะแล้วก็อีกใบโอ้ <laughs> ทั้งโกลเด้นคูด ครั้งนี้นะครับก็ได้ใบเลเซอร์มาทั้งหมด3ใบนะครับใบนี้เนี่ยจะเป็นเลเซอร์แบบ กรอบสี่เหลี่ยมนะฮะแต่ว่า2ใบที่ว่าเปิดมาจากเมื่อกี้นี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเลเซอร์แบบกลมๆนะฮะนี่ฮะ แบบกลมผมว่าสวยกว่าเนอะ โอเคก็ยังโอเคเนอะ <laughs> ได้ใบเลเซอร์กับเขาแล้วนะฮะส่วนใบธรรมดาอื่นๆนะครับก็ได้โกคูมาทั้งหมด1 2 3 4 5 5 แบบนะครับ โกฮังโกเทนทั้งซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็โกเทนคูดที่ว่าได้มาโคตรเยอะเลย <laughs> แล้วก็ท่านไคโอชินกับคิบิโตะส่วนถัดมานะครับก็จะมีหมายเลข16นะครับเซลล์ร่างแรกนะครับแล้วก็บูร่างอีวิลบูบูแล้วก็ตอนที่บูสู้กันเองนะครับแล้วก็ตอนเบจิต้าสู้กับบูนะครับถัดมาอันนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็น VIP นะฮะเบอร์05น่าจะคล้ายๆแบบว่าบอกว่าในชุดนี้เนี่ยมันมีการ์ด ลายอะไรบ้างกี่รูปกี่แบบประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์09นะครับแล้วก็อันนี้10นะครับเอาละก็ครบหมดแล้วนะฮะอยากจะบอกว่ารอบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอโอเดนย่าตามร้านเซเว่นนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าฟุกมากจริงๆฮะวันนั้นเดินกลับไปซื้อน้ำอะไรเงี้ยเห็นเฮ้ยวางอยู่ครับก็รีบเลยรีบซื้อเลยรีบคว้ามาหลายๆซองหลายๆถุงเลยแต่น้องเขาบอกว่าได้แค่3ซองนะพี่อะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาว่าไว้นะฮะก็เดินทั้งวันนะวันนั้นน่ะนะครับ ก็โอเคได้การ์ดเลเซอร์มาก็อุ่นใจแล้วนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครได้การ์ดอะไรได้ใบอะไรก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย